ลุงลุงไฮโลมีคนตายเหรอ
เออว่ะ ชนะแล้วเว้ย
อ้าวมีคนเรียกเคสผมไปชุบไฮโลไม่ไปนะ
ออกสูงมาเยอะแล้วไง
ไฮโลไม่ใช่ผมแต่ผมไม่ไปนะบอกเขาแหละ ไฮโลอ่ะ
วันที่เป็นไฮโลผมไม่
ลุงลุงได้เบอร์ผมยัง ลุงได้เบอร์ผมยัง
ตำรวจมา
เชี่ยตำรวจมา
ตำรวจมา
ฮัลโหลฮัลโหลได้เบอร์ผมยังส่งมาให้แล้ว
โอ้ไอหมีแม่งรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนครับ ใจเย็นครับทุกคนครับไม่ใช่ตำรวจครับ อ่าเป็นเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ตกใจหมอเหรอครับ
โทษที่มาช้าครับ
อ่าคุณเจ้าครับผมเห็นคุณโดดข้ามกำแพงใช่ไหม
ไอ้ลุงโรเจอร์ไอ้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 หมีเนี่ย
ไปแล้วครับ นี่ครับ แกล้งหมอใช่ไหมเนี่ย หมอมามากันวิ่ง
นี่ครับนี่นี่นี่
ไอ้เจ้าเจ้า เบิกรถไปหน่อย
หมอมามากันวิ่งเมื่อกี้
มันมัน
ผมเห็นนะอ่าคุณคุณเจ้าครับผม
ได้รถ
ผมเห็นคุณเจ้าวิ่งก่อนเพื่อนเลยโดดข้ามตรงนี้มา อ่าคุณคุณเจ้าเมื่อกี้คุณเจ้าทำอะไรนะตอนที่หมอมา
ชิงครับชิง
ผมผมยืนอยู่ข้างนอกตอนหมอมาผมเอ้ยตำรวจหรือเปล่าวะแต่ว่าผมเห็นรถอะมันไม่ใช่นะรถตำรวจผมก็เลยไม่ไม่วิ่ง ผมเห็นอ่าน่าจะเป็นคุณแม็กนะที่ร้องมาตำรวจมาผมก็เลยแกล้งวิ่งตาม
ใช่ใช่
ผมเนี่ยมันเป็นรถพยาบาลมาไงไอ้ผมยืมรถตำรวจเลยตัวบอก
ช่างช่างไม่ได้เข้าเวรเนาะสรุปซ่อมไม่ได้
เขาสามคนไง
อ่ะสุดสุดสุดยอดมากเลยครับบาทหลวงครับสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดเลยครับคุณบาทหลวง
ช่างอยากจะซ่อมถ้าช่างอยากจะซ่อม
One hour later.
เหี้ยตำรวจโอ้โห ตำรวจ เหี้ยอยู่ตั้งแต่บ้านเลย